แนวทางแผนเทรดทองคำวันนี้นะครับ เมื่อวานนี้ทองคำนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างนะครับขึ้น จากแนวโน้มที่เรามองเป็นเทรนขาลงกลับมาเป็นเทรนขาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เกิดจากอาการที่ตัวของทองคำนั้น สามารถยก swing high ขึ้นไปทำ high ใหม่ได้ และสร้างโครงสร้างใหม่ชุด เกิดการเบรกที่ทำ swing high ใหม่ได้แบบนี้ เราจึงให้ความสำคัญกับโซนแนวรับเพื่อจะหาจังหวะในการ buy ทองคำกลับขึ้นไป เราจะหยิบตัวของ Fibonacci Retracement มาใช้ในการวัดจุด Swing High Swing Low เพื่อหาจุดแนวรับ Retracement ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด กับ แปดสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ กลยุทธ์ในการเทรดทองคำวันนี้นะครับ เราจะรอสัญญาณเนี่ยให้ลงมาทดสอบที่โซน หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วรอสัญญาณแท่งเทียนกับตัว พี เอ buy ของ Time Frame เอช หนึ่ง หรือลงมาทดสอบที่โซน แปดสิบแปดจุดสี่ แล้วรอสัญญาณแท่งเทียน พี เอ buy นะครับ ขึ้นไปเก็บ ที พี ที่ราคา สองสามห้าสี่จุดหกสี่ วาง stop ไว้ที่โซนราคา สองสามหนึ่งสี่จุดหกสาม ชุดนี้ก็เป็นแผนเทรดฝั่ง buy ในคู่ของทองคำวันนี้